เฮียก็อยู่ทีมโอมเลย
อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮียใจเย็น อ่า ทีมไหนครับนี่ทีมไหนครับ
ทีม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 หนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งทีมหนึ่งโอเคแล้วใครเป็นนายประตูครับ
นายประตูนายประตูเออนายประตูเป็นนายประตู นายประตูคือจ๋า
นี่อ่ะติวเตอร์มาแล้ว
ไม่ป้องกัน เออติวเตอร์มันเป็นสายนู้นต้องคนเดียวอยู่ตรงนี้ไงถูกแล้ว
เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปัดให้ก็ได้ เดี๋ยวมาช่วยนะได้ได้เดี๋ยวไปแล้วนะ ไอ้ซันนายไปชุดไปเลยไปชุดเลยซัน ไปชุดนายไปชุด
โอเค
เป็น เป็น
ไม่ดิไม่ดิขึ้นมาแล้ว
เป็นเป็นมาเป็นมัน
เดี๋ยวไม่ได้ชุด
เอามา
มาเลย
จะไม่รอด
ขึ้นเลยเป็นไม่หักขึ้นเลยเดี๋ยวเราจับเก้าอี้ให้เนี่ยเก้าอี้คุณภาพดี
สงสารจัง
นั่นแหละไม่ตัวเลย
สงสารจัง สงสารจัง
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องสงสาร
สงสารเก้าอี้
ไม่เอา
เป็นสู้ๆสู้
เอาเราสกัดตรงนี้แล้วนายก็ไปถึงมา งั้นเราก็ถ้าเราสกัดตรงนี้นายก็ต้องไปอยู่ แล้วใครอยู่ แล้วตัวสกัด
ไม่ใช่
สู้
แล้วอยู่ตรงนี้กับนายเฮ้ย
เอาแบ่งทีมแบ่งทีม เราเป็นผู้ชม
แล้วไปเราไม่
สลับไปมาว่ะ เป็นอยู่ตรงนี้ถูกแล้ว ที่เป็นเป็นอยู่ตรงนี้ตรงนู้น
ไม่จบไม่จบ ได้ยังได้ยังได้ทีมยังได้ทีมยัง
ลงมาแล้ว
<laughs>
เอาไหนใครถือตาทีมโน้น ไปเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งก่อนแบ่งก่อน เอานี้ไปก่อนแบ่ง เป็นถือตะกร้า
<coughs>
สองสามสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเป็นสองทีมก่อนเอ้าทีมหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายทีมหนึ่งอยู่ฝั่งขวาแบ่ง ไอ้ทีมหนึ่งไอ้ไม่อยู่ฝั่งซ้าย
ไอ้ได้อะไรทีนี้
ได้อยู่ไหน
ไอ้ที่
ได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใครถือตะกร้า ฝั่งนี้ใครถือ
ไม่รู้ไม่หมดเลย
เอาหยุดทีนี้
หนึ่งสอง
เร็วๆเอาหยุดก่อนหยุดก่อน สองสี่หกแบ่งสองสี่หก
เรื่องนี้ต้องมี
เอาจบทีนี้จบนะฝั่งนี้ฝั่งนี้แว่นถือตะกร้าฝั่งนี้ใครถือเป็นแว่น
ให้สกัดเอา
เบนขึ้นฝั่งนี้แว่นแว่นแว่นไปขึ้นฝั่งโน้นไป
แว่นแว่น
เดี๋ยวเราไปเบน
ตันตันอยู่กับเบส
เออมันอยู่กับเบนนะ
ใน
เออเฮ้ยไอ้นี่อยู่คนละกลุ่มกับเรานะเราว่านายไปโยนตรงนั้นเลยเฮ้ยไอ้โอมให้จานไปให้จานโยนดีกว่า
คิดคิดว่าจะรอดไหมครับสาร คิดว่าจะรอดไหมครับ
รอดครับ
ทีมมังกรทีม
อ้าวทีมหนึ่งหนึ่งคนทีมสองหนึ่งคนยืนเลยคุณจะโยน
เราเราไม่ได้
เบนเราอยู่ฝ่ายเดียวกับเธอไหม
สีสีหน้าเต็มใจมาก เอาแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว ชุดครับ เฮ้ย มาแล้วครับ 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 ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว โอ้มีตบด้วยมีตบด้วยโอ้โหโอ้ฟาวฟาว
เอาเสร็จแล้วใครละ
ไม่ได้ไปเราว่าเลยไม่ให้
เอาแล้วครับเริ่มครับเกมเริ่มแล้ว วับ โอ้โหมีกันเย่ระยะสั้นด้วย
ไม่กล้าเหรอ ไม่เป็นไร
ไอพี่ระวังไอพี่นั่นเองอยู่ทีมนู้นไม่ใช่เหรอ
พี่อยู่ทีมเรา
จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
โอ้มาเลยเองไม่เอา แมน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 
ไม่เราเรา
แมนแมน
ไอเป๋
โอ้ไทเปเองครับ
ขึ้นไปเลย
ไทเปสู้ๆครับไทเปครับตอนนี้ โอ้โหสงสาร สงสงสารมากสงสารมาก น่าสงสารจริงๆน่าสงสารจริงๆน่าสงสารเก้าอี้ครับ
เราไม่ได้ตั้งใจ เราจะสกัดบอล ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจเล่นไหมเนี่ย
เราไม่ได้ตั้งใจ
เออตั้งแล้วตั้งใจเล่นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ ไปไปเลยครับ
ไปให้เว้ย
ไม่ตั้งใจครับ โอ้โหมีการบล็อกไปได้ด้วยสุดยอดจริงๆครับครับ ชืดชืด มา บ๊อบเรียบร้อยครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โห ใครชุดเมื่อกี้ใครชุด โอ้โหได้ครับ ได้ครับ อื
ไม่
มับครับ
ไม่มีน้ำใจนักกีฬากันเลยไม่ช่วยเพื่อนนะ
เออไม่ใช่เพื่อนอ่ะเพื่อน ปุ๊บโอ้โหสกัดไปได้ครับ เต็มเต็มครับนี่เต็มเต็ม มับ
อย่าให้อย่าให้แม่ ยูว่าตกแล้วยูว่าเคยตกแล้วนี่นี่ ยูว่าเคยตกแล้วพอพอได้ปุ๊บเขาวิ่ง เอา จัดแถวเลย
อะไร หมับครับ โอ้โหแม่โอ้โหลำ ไม่มีเส้นก็เกาเหลาสิครับไม่มีเส้น หมับ โอ้โหกอดกันแน่นโอ้โห อย่างกับปลาสวายแย่งอาหารกันเลย <laughs> มาแล้วครับ
ไม่ไม่ต้อง
มับ
ไม่เดินต้องกระโดด ไม่เดินต้องกระโดด
ฮะ อะไรนะให้เปกระโดดตายตายสงสารเก้าอี้ โอ้โหสกัดครับเอาด็อกเข้าไป มาแล้วครับมาแล้วอือหือส่งครับ มับบล็อกไว้ได้ครับโอ้โหโกเบนนี่ตัวบล็อกจริงๆมาแล้วครับแมว
เก้าอี้เปสั่นหมดแล้วผมว่า
นี่ครับมังกรครับตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนี่ น่ากลัวครับน่ากลัว
เฮ้ยเดียวอ่ะ
มีการช้อนฉีกชันช้อนลูกปลากัน